สวัสดีครับขอต้อนรับผู้ชมทุกท่านครับเข้าสู่รายการสบสขอทอล์กรายการที่จะพาทุกท่านครับไปพูดไปคุยไปทอล์กเกี่ยวกับงานด้านระบบบริการสุขภาพและระบบสุขภาพภาคประชาชนครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราอยู่กันที่งานวิชาการกรมสนับสนุนบริการสุขภาพปี สองพันห้าร้อยสิบหก ครับ ยี่สิบ ปีนวัตกรรมสร้างสังคมสุขภาพดีบรรยากาศในงานจะเป็นอย่างไรนั้นพบกันได้ในรายการเลยครับ เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์นะครับผู้ปฏิบัติงานนะครับกับภารกิจนะครับสี่ภารกิจหลักนะครับของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพในการขับเคลื่อนการดำเนินงานนะครับด้านระบบบริการสุขภาพและระบบสุขภาพภาคประชาชนรวมถึงเศรษฐกิจสุขภาพด้วยไปรับชมกันได้ในรายการเลยครับเราจะมาสัมภาษณ์ผู้ปฏิบัติงานนะครับเกี่ยวกับด้านเศรษฐกิจสุขภาพนะครับของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพว่ามีการดำเนินงานอย่างไรบ้างเกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจสุขภาพนะครับเป็นยังไงบ้างครับเศรษฐกิจสุขภาพของกรมครับ
ค่ะสำหรับตอนนี้นะคะเราก็จะมีการขับเคลื่อนนะคะ ประเด็นหลักๆก็คือจะเกี่ยวข้องกับทางด้านด้านแรกด้านแรกนะคะ ก็คือเกี่ยวกับ medical service hub แล้วก็ทางด้าน wellness hub ค่ะ ซึ่งตอนนี้เรามีการบูรณาการ สอง ตัวนี้นะคะ เพื่อยกระดับเป็นเส้นทางท่องเที่ยวเชิงสุขภาพค่ะ จะมีการขับเคลื่อนเส้นทางท่องเที่ยวเชิงสุขภาพนะคะ อย่างยั่งยืนต่อไปค่ะ
เรามาที่บูธของกลุ่มภารกิจด้านสุขภาพภาคประชาชนนะครับที่พี่เขาปฏิบัติงานอยู่นะฮะของกลุ่มนี้นะครับภารกิจมีอะไรบ้างครับพี่
ครับผมภารกิจหลักๆ คือการช่วยพัฒนาส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนนะครับ ให้ประชาชนนะครับ คนไทยเราเองเนี่ยนะครับได้ดูแลสุขภาพของตนเอง ครอบครัวแล้วก็ชุมชน แล้วก็ช่วยส่งเสริมให้มีความรอบรู้ด้านสุขภาพ รวมไปถึง นำไปสู่ในเรื่องของการจัดการสุขภาพของชุมชนครับก็คือการพัฒนาศักยภาพกำลังคนนะครับกำลังคนของเราเนี่ยก็มีอาสาสมัครรูปแบบต่างๆเยอะแยะเลยนะครับบทบาทของเราก็คือช่วยในเรื่องของการพัฒนาในเรื่องของการเรียนรู้นะครับในเรื่องของเนื้อหาหลักสูตรแนวทางนะครับเพื่อที่จะให้กำลังคนเหล่านี้ครับ
อ่า
มีการเรียนรู้แล้วก็มีการพัฒนาศักยภาพไม่ว่าจะเป็นอาสาสมัครสาธารณสุขหรืออสมนะครับยุวอสม นะครับอาสาสมัครสาธารณสุขต่างด้าวหรืออสตอาสาสาสมัครสาธารณสุขในเรือนจำหรืออสรจแล้วก็อาสาสมัครสาธารณสุขอีกรูปแบบอื่นอีกเยอะนะครับ
เราจะมาดูที่กลุ่มองค์กรสมรรถนะสูงนะครับ ว่าดำเนินการอย่างไรกันบ้างนะครับสำหรับกลุ่มนี้นะครับภารกิจของด้านองค์กรสมรรถนะสูงนะครับ ได้ดำเนินการอะไรบ้างครับเกี่ยวกับการ support การดำเนินงานของกรมครับ
ก็ในส่วนของการสนับสนุนให้องค์กรขับเคลื่อนเป็นองค์กรสมรรถนะสูงในฝั่งของ ไอ ที นะคะ เราก็จะมีเรื่องของการวางโครงสร้างในส่วนของ Infrastructure ของตัว Data Center นะคะ ใช้ในการรองรับบริการต่างๆ ของตัวแอปพลิเคชัน หรือระบบต่างๆ ที่เป็นภารกิจสำคัญขององค์กรนะคะ รองรับการใช้งานของประชาชนขยายบริการนะคะ แล้วก็ ขับเคลื่อนองค์กรไปสู่องค์กรดิจิตอลนะคะ
บูธนี้ก็จะเป็นบูธที่เกี่ยวข้องกับการคุ้มครองผู้บริโภค ด้านการบริการสุขภาพและระบบบริการสุขภาพค่ะ ก็คือจะมีการบูรณาการร่วมกันระหว่าง หก กอง ก็คือภารกิจงานคือเริ่มต้นด้วยกองกฎหมายที่มีการกลั่นกรองกฎหมายและ ออกแบบพรบคุ้มครองผู้บริโภคทั้งหมด สี่ พรบค่ะ กองวิศวกรรมทางการแพทย์และกองแบบแผน จะมีหน้าที่นำมาตรฐานและข้อกำหนดต่างๆไปใช้ กองสถานพยาบาลและการประกอบโรคศิลป์ศิลปะมีการนำข้อกำหนดต่างๆไปใช้ในการคุ้มครองผู้บริโภค และสุดท้ายศูนย์บริการธุรกิจสุขภาพ มีการ เชื่อมโยงการบริการธุรกิจสุขภาพไปสู่ประชาชนค่ะ
การดำเนินงานภารกิจของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพนะครับทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบบริการสุขภาพ และระบบสุขภาพภาคประชาชน รวมถึงเศรษฐกิจสุขภาพครับเป็นการขับเคลื่อนการดำเนินงานนะครับเพื่อคุ้มครองผู้บริโภค ให้ใช้บริการได้ถูกต้องเหมาะสม รวมถึงเป็นการสร้างเศรษฐกิจนะครับสร้างเม็ดเงินให้กับประเทศไทยด้วยครับสำหรับวันนี้ผมสลาวุฒิจบศรีพร้อมทีมงานครับต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับและพบกันใหม่ครับกับรายการสวสขทอล์กได้ในโอกาสครั้งต่อไปขอบคุณและสวัสดีครับ